คุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเช่นเดียวกับสโมสร เอส ซี จี Muangthong United นะครับหลังจากที่ปล่อยให้นักเตะกิเลนผยองของเราได้พัก สอง วันเต็มๆ ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน วันนี้นะครับ สิบห้า เมษายนขุนพลกิเลนผยองของเราก็กลับมาฝึกซ้อมตามปกตินะครับเพื่อเตรียมทีมสำหรับไทยลีกนัดที่ เก้า ในวันที่ สิบเก้า เมษายนที่จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี นั่นเอง ไหนๆอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับวันนี้คุณรวิโหลทองและคุณสมรักโหลทองนะครับสองผู้บริหารของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ได้เดินทางมาที่ เอส ซี จี Stadium เพื่อชมการฝึกซ้อมด้วยทางสตาฟโค้ชทีมงานของเราก็เลยได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ภายในทีมนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศการรดน้ำดำหัวของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยภาพบรรยากาศให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันเต็มๆเลยละครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลบเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนทันก็ควันลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์
เช่นกันนะครับสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยนะครับที่สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็ใกล้จะกลับมาทำงานกันแล้วล่ะครับช่วงนี้ถ้าเกิดใครจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเมาไม่ขับนะครับแล้วก็ขับรถอย่างระมัดระวังนะครับพักผ่อนให้เพียงพอเราจะได้มาเชียร์ฟุตบอลที่ เอส ซี จี Stadium ในวันพุธที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับสุขสันต์ปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ